เห็นไหมล่ะคะ ฉันบอกแล้วว่านางนี่มันเป็นขโมย
คนที่เป็นขโมยเนี่ย คือคุณหมอมากกว่านะคะ
จับมันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ฟังฉันอธิบายก่อน
คุณหมอคะ น้องฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ เป็นแค่ไข้หวัดเล็กๆน้อยๆอะค่ะ เดี๋ยวยังไงหมอไปเขียนใบสั่งยา เดี๋ยวเอายามาให้นะคะ
ค่ะ
หมอไอคะ นี่มันวิตามินซีนี่คะ